นี่นะคะ เดี๋ยวเราจะให้ดูชัดๆ ถ้าต้นกระเทียมป่านะคะ ต้นมันจะขึ้นมาแล้วมันจะแยกออกจากกัน มันเป็นต้นใครต้นมันเลย มันจะไม่พันกัน แต่ถ้าเป็นแฝดพิษอ่ะ มันจะขึ้นอย่างนี้เลย มันจะพันกันอย่างนี้ เป็นช่อเดียวกันนะคะ แล้วดูอีกอย่างหนึ่งคือ ดอกมันนะคะ ดอกมันจะเป็นขึ้นมาเดี่ยวๆอย่างนี้เลย แล้วก็เป็นตุ่มๆแบบนี้ค่ะ แต่ถ้าเป็นดอกแฝดพิษนะ มันจะมีดอกเล็กๆเล็กๆเล็กๆมันจะเป็นช่อนะคะ อันนี้คืออีก2จุดสังเกตที่เราต้องดูดีๆนะ กินผิดคือตุยได้เลยนะจ๊ะ ฤดูแห่งการเก็บกระเทียมป่าก็คือฤดูใบไม้ผลินะคะ สังเกตได้เลยเห็นไหม นี่ใบไม้มันกำลังออกยอดผลิออกมาเลยนะจ๊ะ อีกสักพักนึงน่ะป่าจะสวยมากเลย เพราะว่าใบไม้ทุกต้นมันจะออกดอก แล้วก็ดอกไม้จะแข่งกันบานสะพรั่งเลยจ้า ฤดูแห่งการเก็บผักแล้วก็ความสวยงามนะจ๊ะ ดูช่วงนี้คือต้นมันใหญ่ขึ้นมากใช่ไหม แล้วก็เห็นไหมคะนี่คือดอกมัน เห็นไหมดอกมันออกมา ดอกมันเนี่ยคือตัวอร่อยเลยจ้า เหมือนดอกหอมเลยนะจ๊ะ อีกสักพักนึงเนี่ยเราจะพามาเก็บดอกโดยเฉพาะเลย ตอนนี้คือเราก็จะเก็บทั้งต้นทั้งดอกก่อน ดอกมันนี่แบบอย่างแซ่บเลยนะจ้า นี่ดอกมันแซ่บมากเลยนะจ๊ะ ดอกหอมไปผัดกับตับ ผัดใส่ถั่วผัดเหมือนผัดถั่วงอกกับตับอะไรเงี้ย ผัดอร่อยมาก แล้วถ้ามันบานเต็มที่ใช่ป่ะ ตอนนั้นไม่ต้องเก็บกินแล้วนะ เก็บเฉพาะตุ่มๆอย่างเงี้ยจะอร่อย บานก็จะเป็นช่อออกมาเป็นสีขาวๆสวยเหมือนกันจ้ะ นี่อีกไม่นานเดี๋ยวพามาเก็บเป็นดอกนะจ๊ะ ดอกตูม ดอกบานเห็นไหม บานมันก็จะออกมาเป็นอย่างเงี้ย ผลิออกมาจากช่อของมันนะจ๊ะ อย่างเงี้ยจะไม่อร่อยแล้ว บางส่วนก็มีบานแล้วนะ แต่ว่าตูมก็ยังเยอะอยู่ เก็บตูมอย่างนี้อร่อย เก็บบานไม่อร่อยนะจ๊ะ นี่เห็นไหมความแตกต่าง บางส่วนเขาก็จะออกเป็นใบแล้ว บางส่วนก็จะเป็นแบบตูมๆอยู่นะจ๊ะ อันนี้ก็ตูมเห็นไหม ออกมานิดเดียว บางต้นก็บานแล้ว ใบออกมาสวยแล้ว ฤดูใบไม้ผลิค่ะ มีหลาย option ให้เลือกหลายระลอกนะจ๊ะ รุ่นแรกโตแบบสูงเลย ออกดอกแล้วด้วย นี่เห็นไหม มีดอกแล้วด้วย ระลอกสองยังต้นเล็กๆอยู่เลยจ้ะ ยังมีให้เก็บอีกนานเลยนะจ๊ะ เต็มป่าไปหมดเลยจ้า หลายฤดูหลาย season เหลือเกิน ต้นกระปิ้วเดียว ก็ออกดอกแล้วนะจ๊ะกระเทียมป่า ต้นแบบนิดเดียวเองออกดอกเต็มเลย ต้นใหญ่ก็ออกดอก ต้นเล็กก็ออกดอก พากันแข่งไปหมดเลย แล้วก็มีต้นที่เล็กๆอีก โอ้โห หลายแบบมากเลยนะจ๊ะ อันนี้ไม่ใช่นะ ไม่ใช่นะจ๊ะ อันนี้น่าจะเป็นลิลลี่แฝดลิลลี่ ระวังเห็นไหม มันแทรกกันอยู่ต้องระวังดีๆนะจ๊ะ กระเทียมป่านะคะ มันมีแล้วแต่เราจะเลือกกินนะ มี2อย่างก็คือต้นเล็กๆแบบนี้ หรือจะเอาต้นใหญ่ๆแบบนี้นะคะ ต้นใหญ่ๆก็อร่อยอีกอย่างหนึ่ง ต้นเล็กก็อร่อยอีกอย่างหนึ่ง แล้วก็ไม่ต้องห่วงป่านี้มีทั้งเล็กทั้งใหญ่ให้เลือกเก็บนะจ๊ะ เลือกเอาเลยจ้ะตามสบายเลย นี่คนอื่นก็มาเก็บเหมือนกันจ้า ไม่ใช่เฉพาะเรานะจ๊ะ นี่รอยที่คนมาเก็บเหมือนกันเห็นไหมรอยตัดเต็มไปหมดเลยจ้า ไม่ใช่เฉพาะเราที่มาเก็บ ระวังนะสาวเวลากลับเวลามาเก็บเห็นไหมทาก เห็นไหมตัวเบ้อเริ่มเลย เธอต้องดูดีๆนะจ๊ะ เดี๋ยวเขาเกาะเอานะจ๊ะ
Hit like and subscribe.